ไอ้อุ่นฮู้บ่ว่าลิอยู่ไส
อยู่ลาว
สบายดีฮอดแล้วเมืองลาวฮอดลาวเลยเด้อพี่น้อง อันนี้นี่เป็นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ อยู่สหรัฐอเมริกาเนาะอยู่เท็กซัสฟอร์ตเวิร์ธ
พระธาตุหลวงจำลอง
แม่อันนี้เป็นพระธาตุหลวงจำลอง
แม่นแล้ว
คือกันกับเฮาอยู่ลาวเนาะ ความรู้สึกว่าคือเฮายืนอยู่บ้านเฮานะเห็นบ่ข้างหลัง เป็นธาตุหลวงคือเฮายืนอยู่อะนะคือเฮาไปเที่ยวเวียงจันทน์น่ะนะ
แม่นแม่นแม่น ไผคิดฮอดบ้านเฮาเที่ยวธาตุหลวงก็มาแวะเด้อ อยู่ไสฮู้บ่
บ่บอกบ่บอก
เฮาสิบอกเองซินะ วัดหยังจื่อบ่
อันนี้เป็นวัดคิมโบเนาะวัดเขาเจ้าเอิ้นตามชื่อถนน แต่ว่าวัดของเพิ่นชื่อวัด สบายดี FC ตอนนี้เฮาอยู่ธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะนี่เนาะอันนี้เป็นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่เมืองเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้แม่นพระธาตุหลวงจำลองที่อยู่เมือง เท็กซัสฟอร์ตเวิร์ธเฮาเองเนาะอันนี้เพิ่นหากะสร้างมาใหม่ๆหมาดๆเด้นี่น่ะ โดยที่มีอันน่ะ เจ้าราชวงศ์ สว่างเนาะเพิ่นมาจากประเทศฝรั่งเพิ่นมาเปิดพิธีเนาะด้านหลังเราจะเป็นพระธาตุหลวงจำลอง ผู้ใดคิดฮอดบ้านนำมาเบิ่งเด้อไผบ่คิดฮอดบ้าน เนาะ
อันนี้เสด็จพระเจ้าฟ้างุ่ม
อันนี้ แม่นแล้วพระเจ้าฟ้างุ่มเป็นกษัตริย์ของลาว อยู่ฝั่งนี้แม่นพระเจ้าอนุวงศ์เนาะ
พระเจ้าอนุวงศ์
แล้วอันนี้ก็แม่นกษัตริย์ของลาวคือกันผู้ท้อนโฮมประเทศลาว
เฮาสิพาเบิ่งรอบๆเบิ่งรอบๆอันน่ะพระธาตุหลวงจำลอง
ธาตุหลวงเวียงจันทน์ วัดหอพระแก้ว งามเนาะ เฮ็ดงาม เห็นแล้วรู้สึกคิดฮอดบ้าน
หาเขาแล้วเดือนแล้ว2-3เดือนแล้วนี่เด้อเพิ่นเปิดพิธี พิธีเปิดพระธาตุหลวงจำลอง หาก็เสียใจ <laughs> บ่ได้มีเวลามาเปิดนำเพิ่น
แม่นแล้วเราบ่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศเนาะเพราะว่าเราคาเวียก
รูปทางหน้านี่แม่นรูปผู้ใดนะนั่ง
อันนี้เป็นพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชจำลอง
เจ้าไชยเศรษฐาศิราช
เป็นผู้สร้างพระธาตุหลวง
ปิ่นหน้ามาทางนี้ดู
นี
เว้ากับปิ่นหน้ามาทางนี้แหน
่ ทางนี้ทางนี้เขาจะให้เบิ่งพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเพิ่นเป็นผู้สร้างพระธาตุหลวง
่ โอ้โอเค
นะ
เบิ่งเดินวัดเพิ่นก็กว้างอยู่ได้นี่ มีข่าวหนึ่ง
ข่าวหยังน้อ
ท้ายเดือนนี้
โอ้พี่น้องท้ายเดือน3นี่เนาะวันที่ระหว่างวันที่29บ่
29 30 31บ่
แม่นแล้วเพิ่นจะเฮ็ดงานประเพณีสงกรานต์หรือว่างานบุญปีใหม่ลาว บางคนก็อาจสิสงสัยว่าอ้าวยังบ่ทันฮอดปีใหม่ลาวคือเฮ็ดไวแท้
เพราะว่า
เพราะว่าเพิ่นจัดอยู่ดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธเนาะเพราะว่ามีวัดอยู่ประมาณระหว่าง10วัดเนาะเพิ่นก็จะคอยเริ่มไปเทื่อละวัดเทื่อละวัด เพิ่นก็จะเฮ็ดก่อน <coughs> ผู้ใดอยากมาติดตามบุญประเพณีลาวเนาะบุญปีใหม่ลาวก็มาได้เด้อเฮาจะเอาสถานที่ลงในใต้คลิปให้ติดตามเนาะผู้ใดอยากมาม่วนซื่นนำเพิ่นอยากมาเบิ่งว่าฮีตคองประเพณีลาวบุญสงกรานต์อยู่อเมริกานี่เป็นแนวใดแต่ละวัดเป็นแนวใดเฮาก็ช่อง Ounnie Texas ถ้าหากว่าเฮามีโอกาสเฮาก็จะพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศสงกรานต์ของแต่ละวัดเนาะว่าเป็นแนวใดเพราะว่าแต่ละวัดเพิ่นก็จัดงานก็คล้ายๆคือกันมีงานประกวดนางสังขารแล้วก็มีแห่นางสังขารแล้วก็มีอันน่ะขายเครื่องมันเป็นบุญประเพณีที่แบบว่าเฮ็ดให้คนคิดฮอดบ้านผู้ใดคิดฮอดบ้านแด่มื้อวันสงกรานต์ก็จะเป็นมื้อรวมญาติพี่น้องเนาะก็มาเต้าโฮมกันกินข้าวซุมกันมาสมมาพ่อแม่จั่งนะอันนั้นเป็นฮีตของประเพณีลาวเนาะเอาไว้ติดตามนำช่อง Ounnie Texas เด้อเฮาสิพามาเบิ่งว่าบุญสงกรานต์อยู่ดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธมันเป็นแนวใดเนาะเฮาก็จะคอยทยอยไปเทื่อละวัดเทื่อละวัดถ้าหากเฮามีโอกาสเฮาก็สิพยายามเนาะพยายามไปให้ได้ครบทุกวัด
เพราะว่าปีนี้เริ่มแล้วปีใหม่
ปีใหม่ลาวเก้าเข้ามาแล้วสงกรานต์เริ่มเข้ามาละ
อยู่สหรัฐเริ่มก่อนแล้ว
แม่นแล้วสหรัฐเริ่มก่อนความร้อนก็เริ่มมาแล้วเนาะมา
แม่นๆ
อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นคนก็เริ่มออกมา
เพราะว่า
และอีกอย่างหนึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่แบบว่าโควิดก็เบิดแล้วหั้นนะคนก็คือสิหลายขึ้นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันมีโควิดคนก็บ่ค่อยหลายคนก็ย้านออกบ้านคือปีนี้ถือว่าแม่นปีที่แบบว่าโควิดก็ถือว่ามันบ่เบิดหากแต่ว่าเฮามีภูมิต้านทานหลายขึ้นคนก็ออกมาแบบว่าพบปะสังสรรค์กันเนาะหลายขึ้น
โอเค อันนี้ก็วัดอยู่อันฟอร์ตเวิร์ธเด้อวัดลาว
แม่นแล้ววัดลาว
วัดอยู่ตั้งอยู่สลายก็เจ้าก็ฮ้องวัดคิมโบ
แม่นแล้วเขาเจ้าเอิ้นชื่อจากชื่อถนนเพราะว่ามันเอิ้นง่ายนะคันเอิ้นชื่อเต็มของวัดมันก็ยาวแต่เราเองก็ยัง
นั่นแหละ ไปหาสิพาไปเบิ่งซิม
จื่อบ่ได้ไปเบิ่งซิมไปเบิ่งซิม
เบิ่งซิมพุ่นเด้อ ซิมฮะ
วัดบ้านไอ้วุ่นได้นี่
แม่นแล้ว
โอ้ยไปลาวเด้สุดท้ายต้องไปเบิ่งวัดบ้านข้อยเด้ออุ่นนี่
ตอนนี้มาวัดบ้านคอยเสียก่อน
นี่
เออ
ไอ้อุ่นเป็นเจ้าภาพ
เออ อันนี้นี่นะพาไปเบิ่งซิม
พาไปเบิ่งดู
เบิ่งซิม งามบ่งามบ่ซิมบ้าน
โอ้วัดบ้านไอ้อุ่นก็งามอยู่ได้นี่
ฮะ แม่นๆถึงแม้นเฮาอยู่ ก็บ่ฮู้ วัดนี้เพิ่นตั้งปีใดเด้ออาจจะ1900 1900ปลายนี่ล่ะ เท่าใด90บ่91ก็บ่แน่ดอก เพราะว่าเฮาบ่จื่อเพราะใดๆรู้แต่ว่าเพิ่นสร้างมาระหว่างนั้นล่ะ เริ่มสร้างวัดตอนนี้นะ
โอ้
เอามาเบิ่งซิมมาเบิ่งซิมบ้านเฮา
อยู่วัดนี่เพิ่นมีพระเสี่ยงเด้อุ่น
เอาเบิ่งซิมจังก่อน ตรงหน้าเนาะ มาเบิ่งได้ คือเกล็ดหอยเนาะ
ฮะคือเกล็ดหอยก็แม่นแหละก็กาบหอย
แม่นบ่นี่ กาบหอยเออ
โอ้กาบหอยแครง
เบิ่งเบิ่ง
เออเพิ่นก็เฮ็ดดีไซน์งามเนาะ
อ่าฮะ งามเนาะเบิ่ง เบิ่งสิไปนะเบิ่งใกล้ๆประตู
เพราะว่าเอกลักษณ์ของแต่ละวัดก็บ่คือกันเด้ลวดลาย
เพิ่นเก็บลวดลายงามเนาะได้ดีแล้วก็มี ทางลงอีกทั้งสองฟาก อันนี้เขาก็บ่ฮู้เด้อมันพระอีหยังเขาก็บ่ฮู้
โอ้เพิ่นเฮ็ดโชว์ซื่อๆ
เออ จะมีเป็นอ่างน้ำบ่นี่
เป็นแต่ก่อนเป็นอ่างน้ำเพิ่นมอดละ
อ๋อ เบิ่งอ้อมๆทางข้าง
เพิ่นปั้นตัวนาคงามเนาะ
งามงาม ฝาทางเทิงเพิ่นก็เฮ็ดงามเนาะ ฝากระเบื้องบ่เพิ่นว่าใส่กระเบื้องถึง
อันแล้ว
ยอดเสาฟ้าบ่หยัง มียอดเสาฟ้า
อ๋อ งาม โอ้เพิ่นใส่เป็นตัวนาคเนาะ
นาคเทิง อยู่นี่เบิ่งครับคล้ายๆผ้าบาง แม่นบ่
บ่แม่น
นี่เบิ่งข้างใน
บ่แม่น
เบิ่งอ้อมๆวัดอ้อมสิม
นี่ที่จะเป็นเพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่นยังบ่ได้ลงสี
โอ้เพิ่นใส่อันน่ะ เพิ่นจ้องใส่ว่าเพิ่นใส่ลายบ่คือเกล็ดบ่คือหยัง
เออเพิ่นใส่เพิ่นนี่พิมพ์ลายมาใส่แต่ว่า
ยังบ่แล้วเทื่อเนาะ
เพิ่นยังบ่ได้ลงสี
แม่นๆ มีเพิ่ม นี่ก็อ้อมวัด งามงามสิมแต่ละวัดนี่ก็งาม ถวายพระสังฆทาน เมื่อกี้เนี่ยก็ไปพ้อญาติโยมมาถวายสังฆทาน
อ๋อเรามาเฮ็ดสังฆทาน
สังฆทาน
คุ้นๆเหมือนเคยเห็น
เออฮู้ๆเคยเห็นอยู่แต่บ่จื่อชื่อ
เออ
เออ เพราะว่า เอ้า ก็สิบ่ประมาณนี้ละวัดอยู่คิมโบเนาะ
แม่นแหล้วอันนี้เรามาพามาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆ
เพราะว่าท้ายเดือนนี้เพิ่นสิมีบุญสงกรานต์ปีใหม่ลาวอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไผมีเวลาก็มาเที่ยว ก็มีขายแบบบ้านเราล่ะมีบูธขายเครื่องขายตำส้มขาย
ขายอาหารลาว
อาหารลาว ไผๆก็มาซิมเด้อ
อยาก ไผอยากพ้อคนลาวแล้วมาเด้อ
เริ่มมาโลดไผ
แม่นเนาะ
อะฮะ โอเค เฮาสิได้อันน่ะ
เราก็ ศิลาความหนุ่มเนาะ
แม่นแล้วก็เฮาก็พาย่างอ้อมแอ้มโอ้ฮ้านรำวงก็มีได้อยู่พุ่นเด้
แม่นแล้ว
นี่ฮ้านรำวงนี่ทางหน้าพู้นฮ้านรำวงเดินแถวๆเดินนั่นก็
อันนั้นฮ้านรำวงอันนี้ฮ้านนางสังขารนี่ๆๆตอนเพิ่นประก้วดนางสังขาร
โอ ฮ้านสังขารประกวดเพิ่นกำลังปลุกใหม่ๆเด้นี่ยังบ่แล้วเทื่อเออ
คันเรามีโอกาสเนาะเราสิมาเบิ่งอั่นเขาเจ้าประกวดนางสังขารบ่
คันเรามีเวลาเราสิมาถ่ายบุญปีใหม่ลาวอยู่นี่
เนาะคันมีเวลา
แม่นแล้วโอเคเราสิได้ปิดคลิปไว้เท่านี้เด้อทุกคน
ถ้าไปพ้อกันตอนมื้อบุญสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้เรามาแจ้งข่าวว่าปีใหม่จะเริ่มแล้วเด้ออยู่อเมริกา
แม่นแล้วเราพามาเบิ่งบรรยากาศก่อนปีใหม่
แม่นๆ
แล้วเราสิมาเบิ่งว่ามื้อปีใหม่เนาะมันสิครึกครื้นส่ำใดเนาะถ้ามาเบิ่งนำกันเด้อ
โอเคเท่านี้ล่ะเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย